สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูรถเมล์จะมาพาเด็กๆนะคะ อ่านคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราค่ะ ยกตัวอย่างเช่น คำที่ สะกดด้วยมาตราแม่กดนะคะ อย่างเช่นบอาดอบาท แต่ถ้าเราแต่ถ้าเกิดเป็นค่าเงินสกุลเงินบาท เด็กๆไปเขียน ว่าบอาดอบาท ก็จะกลายเป็นว่าเด็กๆเขียนผิด เพราะว่าตัวที่เขียนถูกก็คือเด็กๆต้องเขียนว่าบอาแล้วก็ทอทอทหารนะคะ บาท ที่เขียนด้วยบอาทอบาทนะคะ วันนี้ เนื้อหาจะไม่เยอะนะคะ แต่จะจำยากสักนิดนึงนะ วันนี้คุณแม่จะพาเด็กๆจำรูปคำนะคะ รูปตัวสะกดที่ สะกดเป็นคำเลยนะ ครูจะไม่พาเด็กๆจำว่า อย่างเช่นคำว่าเมฆ ครูจะไม่ได้พาเด็กๆสะกดว่ามอเอกอเมฆ ทั้งที่เขียนด้วยคอระฆังนะคะ ครูจะพาเด็กๆจำว่ามอเอคอเมฆเลยนะคะ ที่เป็นคำว่าก้อนเมฆนะคะ แบบนี้ แต่ถ้าเป็นคำว่าเมฆไม้ถึงจะสะกดด้วยกอไก่ อย่างนี้เป็นต้นนะ มาเดี๋ยวเรามาลองอ่านไปพร้อมกันเลยนะ จะได้เห็นภาพนะคะ ว่าที่ครูรถเมล์หมายถึงเนี่ยคือแบบไหน ส่วนใครนะคะที่ยังไม่ได้ จดหรือว่ายังจดบนกระดานไปไม่ไม่ครบถ้วนนะคะ เดี๋ยวครูรถเมล์จะลงรูปคำทั้ง สามสิบ คำวันนี้ไว้ด้วย ก็จะได้ ใช้หลักการอ่านการเรียน หลักการเรียนให้เรียนเก่งก็คือสุจิปุรินะคะ ฟังพูดอ่านแล้วเราก็เขียนด้วยนะคะ พอเด็กๆฟังครูรถเมย์พูด เด็กๆก็ อ่านตาม พูดตามแล้วก็ฝึกอ่านเอง พอฝึกอ่านเองเสร็จ ถ้าเกิดเราอยากจะทบทวนคำนั้นให้แม่นยำ เด็กๆก็เปิดวิดีโอครูอีกรอบก็ได้ พอครูบอกว่ามอเอคอเมฆ เด็กๆก็เขียนตามคำบอกเลยค่ะ ว่าสระเอ มอม้า คำว่าคอเนี่ยคออะไรนะ เป็นคอระฆัง คอคน หรือว่า อ่าตัวไหนนะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ถ้าเกิดเด็กๆเขียนถูก ก็แสดงว่าเด็กๆจำได้แล้วนั่นเอง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เริ่มกันเลยค่ะ นี่นะคะ คำแรกนะคะ มอ เอ คอ เมฆ เมฆ เมฆคำนี้ก็จะยกตัวอย่างเช่นคำว่าก้อนเมฆนะคะ คำถัดมาค่ะ ถ้ามีพยัญชนะติดกันอย่างนี้เราออกเสียงว่าสระอะไรคะเด็ก สระอะไรเอ่ย สระโอนั่นเองนะคะ ลอโอสอลด ลอโอสอลด ลดคำนี้เราจะใช้กับคำว่ารสชาตินะคะ ถ้าเป็นรสชาติอาหารนะคะ เราจะสะกดด้วยสอเสือ แต่ถ้าเป็นรถยนต์เราจะสะกดตรงนี้ด้วยถอถุงนะคะ คำนี้อ่านว่าลอโอสอลด คำถัดมาค่ะ วอเอ รอเวน วอเอ รอเวน คำคำนี้นะคะ คำว่าเวรคำนี้ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าเวรประจำวัน ที่นักเรียนทำเวรวันจันทร์ วันอังคาร วันพุธนะคะ เขียนด้วย รอเรือสะกดนะคะ สอเอ สอเศษ อีกครั้งนะคะ สอเอ สอเศษ เศษคำนี้เราจะใช้ในวิชาคณิตนะคะ อย่างเช่นเวลาที่เด็กๆเขียน ห้าเศษสามนะคะ เวลาที่เราเรียนการหาร คำถัดมาค่ะ บออาทอบาท บออาทอบาท คำว่าบาทคำนี้เป็นสกุลเงินค่ะ ของประเทศไทยสกุลเงินบาทเป็นต้น คำนี้อ่านว่า ออาจออาจ ออาจออาจ อาจคำนี้ใช้กับประโยคอย่างเช่นคำว่า อา อาจหารอาจจะ รอโอคอโลก รอโอคอโรค คำนี้ก็จะใช้กับคำว่าอย่างเช่น โรคไข้เลือดออก โรคร้าย โรคไข้หวัดอย่างนี้เป็นต้นนะคะ คำนี้สะกดว่า พออาพอภาพ พออาพอภาพ อย่างเช่นคำว่ารูปภาพ คออูนอคูณ คออูนอคูณ คำว่าคูณคำนี้อย่างเช่นเราเรียนคณิตศาสตร์นะคะ การบวกลบคูณหาร คำถัดมากออาลอการ กออาลอการ การคำนี้ใช้กับคำว่าการเวลานะคะ ชออีพอชีพ ชออีพอชีพ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าชีพจร คำว่าอาชีพ อย่างนี้นะคะ คำถัดมาค่ะ ทออูลอทูล ทออูลอทูล ทูลคำนี้ ใช้อย่างเช่นในคำราชาศัพท์ที่บอกว่า ข้าฝ่าละอองธุลีพระบาท ทูลกระหม่อมหญิง นู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะคะ ประมาณนั้นเนาะ คำนี้เราจะเจอในบรรดาคำราชาศัพท์นะคะ คำนี้ลอเอขอเลข ลอเอขอเลข วิชาเลข เป็นต้นนะคะ อ่ะไปหน้าต่อไปกันเลยเด็กๆค่ะ ครูจะโฟกัสก่อน เดี๋ยวนะ อ่ะโอเค พร้อมแล้วค่ะ ทออิสอทิศ ทออิสอทิศ ใช้กับคำว่าทิศทางเป็นต้นค่ะ หออารอหาร หออารอหาร อย่างเช่น การหารในวิชาคณิตศาสตร์อย่างนี้นะคะ หารเฉลี่ย บออุยอบุญ คออุนอคุณ บุญคุณ บอ อุ ยอบุญ คออุ นอคุณ บุญคุณ สอ อะยอสัน ยออานอยาน สัญญาณ อีกครั้งนะคะ เดี๋ยวนะครูจับโฟกัสก่อนรู้สึกว่าโทรศัพท์ครูสั่น สอ อะยอสัน ยออานอยาน สัญญาณ อย่างเช่นคำว่าสัญญาณโทรศัพท์นะคะ ถ้าเด็กๆเห็นสระนะคะที่มี กลมๆเหมือนเลขศูนย์แบบนี้อยู่ข้างบนนะคะ ในพยัญชนะไทยเราจะมีอยู่สระเดียวเท่านั้นค่ะที่เป็นแบบนี้ นั่นก็คือสระอำให้เด็กๆสังเกตนะ ถ้ากลมๆเหมือนเลขศูนย์อยู่ข้างบนแบบนี้ ให้เด็กๆออกเสียงอำนะคะ สออำสำ ถ้าเป็นไม้หันอากาศก็ออกเสียงอะค่ะ คออะยอคัน สำคัญ อีกครั้งนะคะ สออำสำ คออะยอคัน สำคัญ วออิ วิ สอเอสอเศษ วิเศษ อีกครั้งนะ วออิ โอโอโอเลยเลยสระอิ วออิวิ สอเอสอเศษ วิเศษ ถ้าเป็นพยัญชนะติดกันอย่างนี้นะคะ ออกเสียงโอ สอโองอสง สออารอสาร สงสาร แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุก ทุกอ่าทุกทุกพยัญชนะที่ติดกันแล้วจะต้องออกเสียงโอทั้งหมดนะคะ มันก็จะ มีบางคำที่ไม่ออกเสียงโอ มันต้องดูบริบทคำแวดล้อมด้วยนะคะ แต่โดยส่วนใหญ่นะคะ ก็คือจะออกเสียงโอเนาะ เอาอีกรอบนะลูกนะ สอโองอสง สออารอสาร สงสาร บอโอทอบท บออาทอบาท บทบาท ครั้งนะคะ บอโอทอบท บออาทอบาท บทบาท รออูปอรูป พออาพอภาพ รูปภาพ รออูปอรูป พออาพอภาพ รูปภาพ ออาอากออาสอกาศ อากาศ ออาอากออาสอกาศ อากาศ เด็กๆต้องจำนะ ว่าคำว่าอากาศอย่างเช่นอากาศบริสุทธิ์ อากาศออกซิเจน เราจะเขียนด้วยสอนี้นะคะ ตัวสะกดจะเป็นสอศาลานะลูกนะ คำถัดมาค่ะ รออางอลาง วออะลอวัน รางวัล ครั้งนะคะ รออางอราง วออะลอวัน รางวัล อันนี้เป็นคำนี้เป็นสระอะลดรูปค่ะ เราจะมองไม่เห็นสระอะตรงนี้ แต่เวลาสะกดเราจะสะกดว่า ทออะทะ หออารอหาร ทหาร อีกครั้งหนึ่งนะคะ ทออะทะ หออารอหาร ทหาร บออุคอบุก คอโอลอคน บุคคล อีกครั้งนะคะ บออุคอบุก คอโอลอคน บุคคล คำนี้ออกเสียงว่า ลออะละ และคำนี้ค่ะ นี่คือ คอควายและก็รอเรือที่อยู่ติดกัน แต่เราจะไม่ออกเสียงสระโอะค่ะ เหมือนกับที่ครูรถเมล์บอกว่ามันจะมีบางคำที่พยัญชนะติดกันแบบนี้ ที่ไม่ออกเสียงสระโอะแต่ว่ามันก็จะมีน้อยนะคะ โดยส่วนใหญ่จะออกเสียงสระโอะอย่างเช่นคำนี้ค่ะ จะออกเสียงว่า คออลอคอน จะออกเสียงสระอแทนนะคะ อ่านว่าละคร อีกครั้งนะ ลออะละ คออลอคอน ละคร ลออีลี ลออาสอลาด ลีลาดที่เขาเต้นกันนะคะ ในกีฬาโอลิมปิก กีฬาอาเซียนนะคะ กีฬาพวกเอเชียนเกมนะคะ ที่เขาจะมีกีฬาลีลาดนะคะ ลออีลี ลออาสอลาด ลีลาด สออะงอสัง กอเอตอเกต สังเกต อีกครั้งนะคะ สออะงอสัง กอเอตอเกต สังเกต ออาอา ชออีพอชีพ อาชีพ อีกครั้งนะลูก ออาอา ชออีพอชีพ อาชีพ ไปแล้วนะคะสำหรับ สามสิบ คำนะคะ คำศัพท์น่ารู้เป็นคำที่ตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรานะคะ แต่ว่าคุณรถเมย์คิดว่าเด็กๆก็น่าจะทำได้ดีนะ ถ้าเราฝึกฝนมากพอนะคะ ถ้ารอบเดียวยังไม่ได้ พอเขียนคำแล้วลองฝึกสักสองรอบสักสองรอบได้สามรอบนะคะ สามรอบสี่รอบเราอ่านบอกมันก็ทำได้สู้นะคะเด็กๆ แล้วนะ